แม่เลือกให้หน่อยหนึ่งสองสาม
แม่
เดี๋ยวพอไม่ได้เดี๋ยวก็โทษแม่
ใช่
เออว่าแม่
เปล่า
หนึ่งสอง
มือดี
นี่
น่ารักดี
มีกบด้วยนะ
แม่เลือกเลยมีสามอันให้เลือกหนึ่งสองสาม
อ่ะยันล่าง
แล้วแม่จ่ายด้วย <laughs> ฟิ
แม่เลือกแม่จ่าย
วใจร้ายแม่เลือกแม่จ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะ แล้วเราเนี่ยก็เจอร้านกล่องสุ่มนะคะ ที่ร้านใหญ่มากนะคะ ทุกคนก็คือ Tiny Toys ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าข้างในร้านมีอะไรให้เราได้เลือกกันบ้าง
ใช่แล้วเดี๋ยวมาตามดูกันนะมาไกลถึงนครสวรรค์แม่
ใช
จริง
่
เพื่อมาตามล่ากล่องสุ่ม
เฮ้ยไม่ใช่เราบังเอิญมาแล้วเราเจอพอด
<laughs> โอีเค
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยไป
ปะ บอกว่าร้านนี้มีแต่เบบี้ทีจริงๆ
แหล่งรวมเลยว่างั้นอุ้ยน่ารักอะฟิว
ใช่แต่หนูชอบอันนี้นะ
อันไหนคะ
อันนี้
อันนี้คืออะไรเอ่ย
400%แต่ไม่แน่ใจว่า
คอไหน เราไม่เคยเห็นเลยนะ
เรายังไม่เคยแกะเลย
เดี๋ยว ไอเนี้ยมันตัวเล็กจังเลย
ชินจังเหรอแม่
ไม่ใช่เนี่ยกล่องเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย
ไหนฮะเอามาดูหน่อย
วิว
ไซส์เล็ก เด็ก3 ขวบ
จิ๋ว อืม
ใส่เล็กเด็ก3 ขวบ
แบบจิ๋วจิ๋ว
ก็ชื่อมันมางั้นอะ
<laughs> ใช่เหรอฮะ
ใช่ ก็ชื่อเขาว่างั้น
อันนี้สนใจไหมคะ
โอ้โหไซส์ใหญ่เลยอ่ะ
ฟิล 400%
อุ้ยได้แล้วก็อย่าหนูจะแกะกล่องเล็กเอง Sanrio Character World 3กระต่าย
ไหนกะ
ที่หนูได้ปอมปอมแล้วฟิวได้คิตตี้อ่ะ
อันไหนฮะ
เห็นแล้วมันเจ็บ
แกะอีกเหรอลูก
เห็นแล้วมันจี๊ด
อันนี้เหรอ
ใช่โอ้ยทุกคนเห็นแล้วจี๊ดเลย
ก่อนเข้าบ้านนี่
โดนนี่ไงเอาไปให้ป้าป้าแกะป้าป้าเคยแกะกล่องสุ่มเปล่า
จัดไปหน่อย <laughs> เออว่าฟิล
ป้าป้าเคยแกะกล่องสุ่ม
อย่าเลย
เขา
เปล่า
อย่า
ก็บอกว่ามันคืออะไรก่อน
แล้วเขาจะ อันนี้ให้ป้าเลยอันนี้ให้ป้าเลย
ไม่
ลองดูฟิล
อันไหนอันไหนอันไหนดูดีๆ
อันไหนจะแก้มืออันไหนก่อนรอบก่อนได้อะไรไป
ปอมปอมพี่ฟิล์มได้คิตตี้
อ่ะฮะ
ถ้าเราสลับกล่องกันหนูก็ได้คิตตี้มันก็จบตั้งแต่รอบนั้นละ
ลองดูอุ้ยแม่
หืม
น่ารักจัง
สายชาร์จไม่ใช่สายห้อยสายคล้อง
ไม่ใช่ สายคล้องเนี่ยอันนี้ก็น่ารักนะ อันนี้อันไหนเอ่ย
ไม่รู้อ่ะ
ตรงไหนเอ่ยเอ้ยน่ารักดี
อืม
ครับ สีม่วงอันไหนนะฮะอ๋อกล่องนี้ อุ้ยฟิล Pop Mart เลยนะเออ Pop Mart อุ้ยน่ารักอยู่นะแม่
อันนี้มันสายของบัตร
น่ารักดีสวยดีนะฟิล
น่ารัก
ตั้งแต่ท้องพี่แก
สวยดีนะ
ใช่จะเป็นของอะไรของบัตรเหรอ บัตรนักเรียน
ได้นะเพราะว่าน่ารักดีนะ
จริงว่าหนูมีอันนี้ไงมีไอเนี้ยแต่ว่าเป็นแบบที่ใส่บัตร
อ่าฮะ
ก็น่ารักดีแต่หนูเนี่ยอันเนี้ยต้องโดนหนูสักกล่องแล้ว
อ่ะจัดไป
แม่เลือกให้หน่อยหนึ่งสองสาม
แม่
เดี๋ยวพอไม่ได้เดี๋ยวก็โทษแม่
ใช่
เออว่าแม่
เปล่า
หนึ่งสองสาม
มือดี ตัวสีเหลืองเขาเรียกอะไรนะ
ปอมปอมโอ้ยอย่าเรียกอย่าเรียกเอาออกไปจากหัวสมอง
ปอมปอม ปอมปอม
อย่ามาเลย
ปอมปอมนี่ขนลุกเลย
เลือกดีๆ มีหลายกล่อง มีหลายกล่อง มีกล่องนึง
อันนี้แน่นอันนี้แน่น
นี่
อันนี้แน่นปอมๆอีกก็บอก
<laughs>
แม่หนูอยากได้แบบไม่แน่น
เอ้า
เพราะปอมๆหูมันใหญ่ แต่ให้แม่ว่าอันนี้หนูก็ว่าอันนี้
อันนี้แหละเสื้อ
โดนปอมปอมไปร้องไห้นะ
ถ้าหนูได้อันนึงนี่หนูให้แม่
ความหวังที่แม่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือไม้สั่นเลยนะฮะ
แม่มือสั่นเลยเห็นไหม
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับนี่น้องฟิว
อันนี้ค่ะ
มีน้องๆมาด้วย สวัสดีครับ
แล้วเราจะเอาอันนี้ไหม 400%
เอาไปเดี๋ยวพ่อออกให้แม่น้องฟิวเลือกไปจุ่มหนึ่ง
400% เพราะว่าตอนนี้เรามี3เวอร์แล้ว อุ้ย อันล่างอะไรอ่ะ
อันนั่งไม่ใช่
อ๋ออันล่างมันไม่ใช่ baby Tee คือเราอ่ะมีเป็นคริสต์มาส
เฮ้ย ฮะโอเค
แล้วก็มีเป็นสัตว์เวอร์หนึ่งไป แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องที่3
อืม ครับ
แล้วเราจะมีครบแล้วนะ
มันมีตัวไหนมั่ง
นี่ตามนี้ แต่ว่าคริสต์มาสเราได้ secret นะคะ
ใช่เหรอ
ใช่ เราได้ถุงเท้าไง
ใช่
เดี๋ยวให้แม่เลือก
แต่ว่าคอใหญ่อันใหญ่เราไม่ได้ secret อัน
อืม
เฮ้ย
นี้หนูอยากได้ตัวนี้อ่ะ น่ารัก ชอบตัวนี้ หมาหรือวัว
อันไหนฮะ
โอ้มีกบด้วยเหรอ
ชอบอันนี้
น่ารักดี
มีกบด้วยนะ
แม่เลือกเลย มี3อันให้เลือก 1 2 3
อ่ะยันล่าง
แล้วแม่จ่ายด้วย <laughs> ฟิ
แม่เลือกแม่จ่าย
เดี๋ยว
วใจร้ายแม่เลือกแม่จ่าย
แม่มือสั่นเลยอะ
จริงด้วยแม่
วิวเลยเนี่ย
กดอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
เอาแล้ว 400% นะครับนี่พี่เสิร์ฟเลยเห็นปะ
เอาอันนี้ละกัน พี่เสิร์ฟ
พี่เสิร์ฟมาเลยนะฮะ อันนี้อะไรครับที่ยื่นมาเนี่ย
นะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อเรานึกว่าอันเนี้ย
ให้น้อง
อันนี้เบา
อันนี้เบา ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบหรอกเนาะ
อันนี้
เฮ้ยแต่จริงๆนะ
อันนี้หนักอะ
10 ตัวแล้วก็ secret 4เหรอ
อุ้ย ไม่มันมี ซูเปอร์ด้วย มีซูเปอร์กับธรรมดา
อ่าฮะ
ซูเปอร์กับ secret
<laughs>
ไป
แม่ไอตัวเนี้ยแม่ดูดีๆหนูอยากได้ปูดๆตรงเนี้ยมันหูยาวนะ อาจจะเป็นกระต่ายหูยาวเนี่ยอันเนี้ยปูดนะ
แล้วก็จะเอากล่องนี้ให้ไง
โอเคงั้นเอากล่องนี้ก่อน
โอ้โห
กล่องเนี้ยปูดทุกคนปูดแบบปูดมาก นี่แหละ หมาแน่
อือฮึ
อ่ะไป
ๆตอนนี้เรามี2จุ่ม
อ่าฮะเฮ้ยแม่แต่อันเนี้ยแอบน่ารักนะ
อีกแล้ว
พ่อก็
อ๋อนึกว่าหมูเด้งโท
อันนี้น่ารักจริงนะ
เอาไปใส่กุญแจ
มันคือตัวอะไร
ห้อยแบบในเคสได้นะมันก็จะห้อยออกมา
ไม่แน่ใจ อ่า มือถือไงแม่ใส่ไว้ข้างในไง
อ๋อมันแปะเคสไว้ข้างหลังไงใส่ไว้แล้วก็ปรึบลงมา
ใช่ นี่แหละ เดี๋ยวดูได้แม่มันเข้ากับแม่มากเลย
เข้ากับแม่ที่หมายถึงแม่จ๋า อันนี้2จุ่มค่ะ
เดี๋ยวค่ะน้องฟิลเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนอันนี้ก็น่ารักนะ
เปล่าพี่เขา
เอาไปทำพวงกุญแจนี่แบบเท่เลยอะแม่
นี่
เนี่ยมีเยอะมากเลยนะ คืออันไหนก็น่ารักอะเอาจริง
ใช่หนูว่าสีชมพู
ๆอ่ะ
อ๋อมันเป็นตามราศี
อ่า
อ๋อมันเป็นตามดวงดาวดวงดาว
เป็น 12ราศีค่ะ
อ๋อใช่
ได้ลูกได้
อ่ะหนูไปถ่ายรูป
น้องฟิวถ่ายรูปกับน้องก่อนแล้วลูกไป
มันเป็นราศี อันนี้
ไปเจอน้อง FC ด้วยนะครับมาที่นครสวรรค์นะครับ <laughs> มาเจอน้องๆนะครับ
มาฝั่งนี้ก็ได้
อ่ะหน้าร้านเลยลูกไป
บีบกันไปลูก
<laughs> เจอน้องๆ FC ด้วยนะครับ
หนูไม่เข้ามาใกล้ๆอะ
แม่โอ้ยที่นี่มีน้องๆ FC ด้วยนะครับ
ใช่
นี่ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวกูตั้งเข้าน้ำก่อน
มา น้องฟิวเจอใครฮะ
เจอ
เมื่อกี้หนูถ่ายรูปน้องๆหมู่คณะนะน้องๆมา
FC หมู่คณะ ใช่ fan meet
เที่ยวใช่ไหม
พี่ฟิล์มน้องฟิว
จริงดิ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยหนูอยากได้ตัวนี้มันสีชมพูราศีหนูด้วยสีชมพูด้วย
อีกแล้วอ่ะสีเหลืองไหม
เข้ากันนะ
ตอนแรกเขาบอกว่าจะไม่เอา
แต่พอเห็นราศีเต็มเป็นสีชมพูเอาเลย
อ้าว
ที่แรกเขาเห็นแค่นี้ไง
อุ้ยอันนี้พ่อชอบนะเอาจริงๆเพราะว่าจะเอาไปใส่กับพวงกุญแจรถซีซุปเปอร์คัพพ่อ
งั้นแปลว่าเราเอาสองจุ่มเพราะหนูก็จะเอาจุ่มนึง
ไม่ <laughs> ไม่
ไปแกะกับพ่อสองคนนะ
โอ้โห
เนี่ยแปลว่าหนูต้องจุ่มหนึ่งพ่อจุ่มหนึ่งไง
หรอ
เออพ่อต้องไปลองแกะกับฟิวบ้างนะ
แล้วพ่อจะรู้ว่าความลุ้นมันเป็นยังไง
เออ
เนี่ยหนูอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้
อือฮึ
แต่จริงๆราศีหนูคือสองอันนี้
อือฮึ
เอาออกมาก่อนให้พ่อเลือก
พ่อจริงๆนะพ่อพูดตรงๆเลยพ่ออยากได้สีแดงเลยฟิว
พ่อก็บอกพี่เขาขอซื้อต่อเลย
มันไม่เข้ากับรถพ่อ
เออมันต้องแบบสีหวานๆหน่อยใช่ไหมแม่
เนี่ยของพ่อต้องแบบเนี้ย
นี่พ่อต้องเป็นสีพวกสีเนี้ยสีน้ำตาลเนี้ย
ใช่
สีอย่างงี้ก็ได้เออ
อือฮึ
ไปหยิบกัน
หยิบกัน
โอ้แม่สนุกเขาเลยอะทีเนี้ย โอ้โหกว่าจะถึงกำแพงเพชรนี่ยังไงก่อน
เอากี่จุ่มคะอันนี้เอากี่จุ่ม
เอาหนึ่งจุ่มค่ะเดี๋ยวให้หนูลุ้นแล้วพ่อเอา
อ่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันน่ารักจริงพ่อบอกเลย
ฮะ
ไอ้สีขาวนี่ก็น่ารักนะ
ใช่แม่คลาสสิกแหละ
งั้นเอาจุ่มนี้ละกัน
อันนี้ตัวอะไรอ่ะสีขาวอ่ะหนูแกะเหรอ
แกะ แพะ แกะ แกะแกะแพะแพะ
เดี๋ยวมาดูก่อนค่ะน้องฟิวที่นี่มีอะไรบ้างอ่ะเอา
เดี๋ยววางไว้ก่อนละกัน
อ่ะมาได้กี่จุ่มแล้วคะ
สามค่ะสาม
สอง
สาม
แล้ว
เดี๋ยวมาดูในร้านหน่อยมีอะไรบ้าง
อ่ะค่ะอุ้ยในร้านมีกระจกเราจะแก้มือกระจกเราไหมเนี่ย
โอ้ย กระจกก็มีเหรอ อุ้ย
เอ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นตากิ้งแบบนั้นอะมันเป็นตากิ้งที่แบบ มีลายตาอย่างเงี้ยอีกอะนึกว่าจะเป็นตากิ้งเปล่าๆ390เองร้านเนี่ย
อือฮึ เออ
นี่เต็มเลย คือเหมือนร้านเนี้ยจะเน้นเป็น
อุ้ย
baby tee ทุกคน baby tee เต็มหน้าร้านเลย
ไอ้ตัวนี้เราก็แกะแล้วเนาะ
ใช่แล้วเราได้เป็นสีดำ
เป็นกระดิ่ง
อือฮึ
อยู่ในห้องแม่เลย
จริง นี่แล้วก็มีอันนี้เป็นคอคริสต์มาสเพิ่งเห็นลูกตา
เอาตาสองสีเหรอ
ใช่เพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยว้าวมากเลยฟิว
จริงไป
เฮ้ยร้านพี่เขาของเยอะอยู่นะ
แล้วก็
อะไรฮะ
มีมี่ หน้าแบวมากทุกคน คือเนี้ยแบบน้องฟิวชอบตรงที่ pop cover อ่ะ
อลังเหรอ
ใช่มันเป็นงานจีนทุกคน
สามหางด้วยเหรอ
จิ้งจอก
วะ
หางเป็นพุ่มๆเลยอ่ะชอบมาก
อือหือ
นิ่ม
อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน เฮ้ยตัวนี้น่ารักกับฟิลนี่อะไรก่อน
ตัวนี้ดีกว่า อันนี้มิโกะหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด
เออใช่มิโกะอะไร
ตัวนี้
ไม่รู้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแบบเนี้ย
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้น่ารักนะ <laughs> ตอนนั้นเราได้ตัวนี้ทุกคน เหมือนน่าจะได้ตัวนี้
อืม
น่ารักใช่ปากจู
ปากจู่ๆอะนะ
เฮ้ยแอบเห็นตรงโน้นที่มันอยู่ตรงพระจันทร์น่ะน่ารักดีอะไรเอ่ยไปดู
อุ้ยไอตรงนั้นเหมือน น้องฟิวเคยจุ่มร้านจุ่มที่โรงเรียนใหญ่มากใช่น้องคือเบบี้บิลลี่ตอนนั้นน้องฟิวได้เป็นอุ้ย ได้เป็นตัวเสือ
น่ารักไหมตัวจริงเขา
น่ารักแล้วคือขนนุ่มมาก
จริง
ใช่แต่น้องฟิวขายต่อเพื่อนไปแล้ว
อ้าวน่ารักแล้วไม่ขายอ่ะ
ไม่คือแบบรู้สึกว่ามันตัวใหญ่แต่จริงๆน้องฟิวไม่ได้อยากได้ตัวนี้น้องฟิวอยากได้ตัวนี้อยากได้สองตัวนี
อ๋อ อือหือ้
ใช่แต่น้องฟิวเห็นเวอร์ใหม่มันมีอันนั้นยีราฟ นี่
เฮ้ยน่ารัก
คือหนูอยากได้ยีราฟยีราฟมันน่ารักดูหน้ามันเหลืองเหลืองอ่อยๆ490
ไม่เห็นตัวอย่างแล้วอ๋อนี่ไงใช่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันคือตัวนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้มิโก้
ใช่แต่อันเนี้ยน่ารักมาก
อ้าวอันนี้เหลือกล่องเดียวจุ่มเดียว
ไม่แน่ใจ
อืม
ตัวเนี้ยน่ารักมากตัวจริงอ่ะตัวเนี้ยคือแบบมันแบบจะขนนุ่มๆตัวใหญ่ๆแต่น้องฟิวว่าตัวเนี้ย ยีราฟเนี่ย น่ารัก
ไอตัวนี้ไม่เคยเห็น
ตัวไหนแม่ นี่เหรอ
อืม ใช่ไหมเราไม่เคยเลย
น้องคือเบบี้บิลลี่แบบเป็นเวอร์หัว
อ๋อ
พ่อมันก็คือไอตัวนี้แหละแต่ว่าตอนนั้นมันเต็มตัวอันนี้มันแค่หัว
อือฮึ
แต่ว่าขนมันคนละขนกันนะขนอันนั้นมันจะนุ่มกว่า
อืม อันนี้เป็นกระเป๋าไง
ใช่
เฮ้ยอันนี้น่ารักแม่ฟิวเคยมีไหม
นี่มีแล้ว
มีแล้วสีดำ
อ๋อที่แก่มาแล้วเสียใจอะนะ
แม่เสียใจแม่ไม่อยากได้สีดำ นี่แล้วก็มีตัวนี้ เหมือนดัมโบ้เลย
เนาะ
ไอ้ตัวนี้เรามีแล้วเนาะ
ยังไม่มีค่ะแต่ว่าตอนนั้นวัน open house น้องมีเด็กเอามาให้หนูตัวนี้ตากิ้งด้วย
เอามาให้เลยเหรอ
ใช่แบบแก่แล้วสงสัยแบบอุ้ยไม่อยากได้สีนี้ให้พี่ฟิวไปก็จบแล้วอะไรเอาไม่ใช่เขาอยากได้ใช่
ไม่ใช่เขาต้องเป็น FC แหละเออน้องเอามาให้
แต่คือแบบตอนแรกหนูอึ้งมากแบบน้องต่อคิวอยู่แล้วน้องบอกว่าพี่ฟิวคะหนูให้ค่ะ
โอ้โห
แล้วเป็นตัวสีนี้เลยสีแสดสีเขียวแสบๆยังไง
เฮ้ยแล้วกระจกอะแม่ ไป
ตัดใจไม่ลง
ลุ้นกับน้องฟิวไหมแม่
วันนั้นสีม่วงไปไหนแล้ว
ก็ น่าจะอยู่กับหนู
อ้าว
ใช่เหรอแม่เก็บเหรอ
ใช่แม่เก็บเนี่ย
อ้าวเก็บจนหายอีกละ
แม่หมกเม็ด
มี
มาเดี๋ยวมาดูกันต่อ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นBaby Tree นะคะหลายเวอร์มาก อันนี้แม่มีแล้วนะ ที่หนูซื้อให้วันเกิดแม่เป็นกระเป๋าเป็นพวงกุญแจคู่กระเป๋า แล้วก็มีเป็นคิมมอนแล้วก็มีเป็นมิโกะ
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีอีกนะฟิล
อุ้ย อะไรเนี่ย น่ารักจังคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่หน้าเขาแบ๊วมากเลยนะ
ใช่หน้าหวานมากดูไม่น่ากลัวทุกคนอุ้ยน่ารักจัง
อืม
เนาะ น่ารักอ่ะชอบ เหมาะกับการเป็นตุ๊กตาห้อยกระเป๋า
อ่ะก็เยอะอยู่นะร้านเนี้ยน้องฟิล
จริงแล้วคือมันอ่ะไม่ได้มีแค่แบบว่าพวกกล่องสุ่มนะทุกคนของเล่น ของเล่นก็มี
ชอบมีหมูเด้งด้วยนะ
ไหน
ไหนแม่อ๋อนี่เหรอ
หมูเด้ง อุ้ยอันนี้น่าเล่นจังเลย
อ้าวสควิดเกมนี่แม่
อันนี้เป็นแบบว่าอันแบบน้อยๆไม่ค่อยแบบทางการเท่าไหร่
หมากเก็บไงแม่เฮ้ยอันนี้มีน้ำหนักแม่
หนักปะล่ะ เหรออาหารที่แม่ซื้อไม่ค่อยมีเนาะ เอาป่ะ
อันนี้ เอาไปเล่นไหมแม่หมากเก็บแม่เล่นเป็น
อืม
นี่ไง
ป่ะ
แม่เล่นเป็น
เอาไปให้ป้าๆเราอะไปลองเล่นของหนูเขาเซียน
เอ
ให้เขาเล่นแข่งกัน
อเออเอาไปอันนึงเดี๋ยวเอาอันนี้ไปอันนึงด้วย
หนูเล่นไม่เป็นหมากเก็บอะเล่นไม่ได้
อ้าวก็เดี๋ยวให้แม่สอนให้ไงเออ
แล้วก็มีสลามให้ทุกคนสลามแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ย ที่แบบเป็นไอติมอะ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เอามาขยำขยำรวมกัน
อ่ะได้ครับอ่ะมาได้อะไรไปแล้วบ้าง
หนูมีใหญ่กว่านี้ชี
นี่อะไรอะคะ
่
ฮะ กุชชี่
หอมมาก พี่เขาใส่ถุงให้เราแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้
ไหนน้องฟิวเลือกอะไรไปบ้าง
มีอันนี้ค่ะ Sanrio Character เป็น Elf Bunny Baby 1แล้วก็มีเป็นนี้ Baby Tree 400% versus นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้กล่องไหนคะอ๋อ
นี่ค่ะสีม่วงค่ะ
พี่เขาเอาไปจัดแล้วแม่หนูจำไม่ได้ว่ากล่องที่เลือกคือกล่องไหน
เอา
น่าจะกล่องนี้หนูจำได้มันจะเบี้ยวๆหน่อย
ใช่เหรอมั่ว
ใช่
<laughs> อย่างมั่วเลยฟิว
ใช่ฝาตรงนี้มันจะเอียงๆหน่อยจำได้แล้วก็มีเป็นอันนี้เป็น
อืม
Squid Game เดี๋ยวเราไปลองเล่น
อือฮึ
โยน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 
เดี๋ยวให้ป้าๆเขาเล่นให้ดูใช่ไหม
ให้เซียนปรมาจารย์แล้วเขาจะบ่นเอ้ยอันนี้มันน้ำหนักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาทำไม่ได้จะเป็นโซน
ใช่อะ แต่ถ้าเกิดเขาเล่นไม่ได้เดี๋ยวให้แม่เล่นให้ดูโอเคปะ
แล้วก็
เออ
มีแต่ป้าดาวอ่ะเล่นเป็นคนอื่นไม่น่าจะได้
ใช่เหรอ พ่อเขายังเป็นอยู่เลยนะเอ้ยฟิว
อันนี้เป็นยาย่า ฟรุตฟันฟรุต
เอ้ยมันมีอะไรมั่ง
อุ้ยกลมๆอุ้ยสตรอเบอรี่น่ารัก
เออนี่ไง
แตงโมก็น่ารัก
แบบพวงกุญแจนะ
นี่อันนี้นี่น่ารัก
อ
อีกแล้วเหรอฟิลืที่ปากเจนๆนะรอบก่อนโอ้โหไม่ปลื้มเลย
ม
<laughs> อย่าพูดเดี๋ยวคนผลิตเขาเสียใจ
<laughs> อ๋อไม่มันก็แล้วแต่คนชอบไงเหมือนไอ้ตัวกระต่ายที่ขาชี้อ่ะที่พ่อบอก
ใช่เราต้องพูด พี่ฟิล์มก็ชอบ
พ่อไม่อินอ่ะแต่ฟิล์มบอกน่ารักพ่องงเลยมันน่ารักตรงไหน
เห็นไหม มันคนละเจนกันไง
เหรอ
แล้วอันนี้นี่เราจะเอาไหมคะเนี่ย
เออแม่อยากจับกับลูกไหมอยากเล่นกับลูกไหม
ไม่ค่ะแม่
แม่ไม่อยาก
แม่ไม่อยากสุ่มหรอแม่มีแล้วอ่ะโอเคได้งั้นเดี๋ยวคิดตังค์
มีแล้วอุด แล้วจะตังค์
มามีอันไหนมั่งคะน้องฟิลที่เลือกไปเมื่อกี้
มีข้างในค่ะมีซาริโอ1มี400% 1แล้วก็อีก2อัน
เอาล่ะเรียบร้อยนะครับผม
อุ้ยหมูเด้ง
เฮ้ยจะบอกว่าร้านนี้ของเยอะนะ
ใช่อุ้ยอุ้ย
อะไร
ทุกคนทุกคนทุกคน
อะไร
อะไรก่อน
ไม่ใช่อะไรนะลีลาอะไรลาเนี่ย
อ่ะเอามาดูหน่อยแล้ว
แมวลายลาสี limited ค่ะ เป็นสีดำ คือถ้าในกล่องสุ่มเขาจะไม่มีสีนี้
ใช
อัน่นี้คืออะไรคะ
เป็นแมวไลล่าที่เราเคยแกะจุ่มแล้วตอนนั้นมันจะได้สีเทามั้งไม่ก็สีออกครีม
นี่เหรอพี่ก็บอกเป็น
แต่ว่า
limited เหรอ
ใช่ คือเมื่อก่อนอะราคามัน up ไปกว่านี้แต่ตอนนี้มันลงแล้วน้องฟิวเห็นหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้ซื้อ
อือฮึ
มันจะเป็นสีดำน่ารักมากตะมุตะมิ เป็น feel เหมือนแบบเช็คการ์ดอะไรเงี้ยตอนนี้มันจะเป็นแบบแพ็กเกจอลังการหน่อย ตัวอื่นมันจะอยู่ในกล่องไง
อือหือ อุ้ยแอบเห็นหมูเด้งปะเนี่ย
เฮ้ยนี่ติดหลังเคสหมูเด้ง
<laughs> ตึงจัง
โอ้ยที่ติดหลังเคสลาบูบู
ไหน น้องน่ารัก
เออแต่อันเนี้ยน่ารักมากทุกคน 690 ฟินเท่าไหร่คะ
อือหือ อ่ามา
เป็น2,410 บาทค่ะ
2,410 บาทจ้า
อ่ะฟิวจ่ายสิ
เฮ้ย อะไร
<laughs> โธ
ข้างหลังสแก่น ข้างหลังสแกนฟิลไม่ยุ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของแม่ใช่ไหม
ใช่สำหรับที่ร้าน Tiny Toys นะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลนครปฐมเอ้ย นครสวรรค์เอาไว้
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
สำหรับร้าน Tiny Toys นะคะ เราเนี่ยก็ได้เป็นนี่ เป็น Baby Three นะคะ 400% เวอร์สัตนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็น Sanrio Character F Bunny 1 นะคะ แล้วก็มีเป็นอะไรอะ เป็นเนี่ยน้องตัวเนี้ยทุกคนที่เป็นนักสัตว์แต่ละนักสัตว์นะคะหนึ่งแล้วก็เป็นเกมที่อยู่ใน Squid Game 1นะคะ ทุกคนก็ได้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปแกะด้วยนะคะทุกคนว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรงั้นสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย